สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีอีกหนึ่งครั้งครับ
สวัสดีอีกครั้งครับผม
สวัสดีหนึ่งครั้งเมื่อครู่เป็นไงบ้างครับ live shopping เป็นไงสนุกไหม
สนุกครับผม
สนุกเนาะ
สนุกนะฮะ
อย่าลืมนะเกาหลี150,000เอง
ผมได้ไปแล้วนะ
จริงเหรอ
อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะ
ไปไหน
ได้2 ใบแล้วครับ
ได้สองใบ
ครับผม
สองใบนี่คุณไปกับใคร
ไปกับพี่สาวครับผม20ผม20นี้ผมบินแล้วฮะ
อ๋อ คือลงวันแล้ว
ใช่
คือเนวี่นะฮะก็คือตลอดทั้งเดือนนี้สิทธิพิเศษก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ครับผม
สมัครฟรีนะ ตลอดเดือนนี้เท่านั้นนะครับ สมัครฟรีนะครับ สามารถไปสมัครได้ แล้วก็สมัคร สถานะที่ 2 ก็คือ
อันที่สอง Scarlett ครับ
Scarlett นั่นเองครับ จะได้รับส่วนลด 10% นะครับ ก็เติมเงินเข้าไปนะฮะ6,000 บาทจะสามารถช็อปได้ถึง 7,500 บาทครับ แล้วก็สถานะสุดท้ายก็คือ Onyx นั่นเองครับ สามารถเติมเงินเข้าไปที่ 60,000 บาทนะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้จริง 78,000 งั้นเจิ้นขิงเลยนะเจิ้นเห็นแล้ว
สีเขียวครับ
น่ารักมาก น่ารักมากจริงๆนะ น่ารักมากจริง อันนี้ไม่ได้บอกเล่านี่อวดเลยนะฮะ อวดได้แค่นี้จริงๆนะอ่ะ เดี๋ยวเรามาแน่นอนครับมาเล่นเกมกันหน่อยดีกว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าวันนี้
ได้เลย
คนอีสารินมาเจอคนพิเศษแล้ว งั้นเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันหน่อยดีกว่าโอเคไหม
ได้ครับ ได้ครับ
โอเคเนาะซึ่งด้วย เราต้องหันหน้านะอ่ะปล่อยฉุบมาใครจะเริ่มเล่นก่อน ปล่อยฉุบ3 2 1ยกครับ ถูกไหม
ทำไมข้างล่างดูไม่ค่อยลุ้นเลยฮะ
เย้ประมือ ผมว่าหันหน้าฝั่งนี้ดีกว่าหันหน้าฝั่งนี้เดี๋ยวผมอ่านให้
นะฮะ หรือว่าช่วยกันตอบก็ได้นะ
นะฮะอ่ะ เขาได้1 คะแนนแล้วนะ เรายังไงดี ลองเชิญก่อนนะอ่ะมาคำสำหรับที่สองครับ กลุ่มคำที่สอง ฤดูหนาวและฤดูร้อน อ่ะฮะ หนาวหรือร้อน คุณคิดว่าหนาวหรือร้อน ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ไปครับ เย้ ทำไมฤดูร้อนน่ะ
ก็หนาวครับ
ฤดูหนาวอ่ะทำไมฤดูหนาว
ก็แบบรู้สึกว่ามันแบบสบายครับผม
สบายดีใช่
วันนี้ก็หนาวนะครับ
วันนี้ก็หนาวใช่ไหม
หนาวไหมฮะ ต้องการคนก่อนไหมฮะ เดี๋ยวให้พี่เจิ้นครับผม
ได้ นะ หนาวเหรอเอาชุดพี่ไหม เอาชุดพี่ไหม ไม่เป็นดี นาฬิกา
อันนี้เหมือนผมขอคำตอบขึ้นมา
กับแว่นกันแดด
จริงๆผมชอบทั้งคู่เลยครับต้องบอก
แต่ถ้าให้เลือกอย่างหนึ่งครับ คือต้องพกติดตัวไปเนี่ย นาฬิกาหรือแว่นกันแดด อะไรนะฮะ ไม่แน่ไม่แน่
มีแบบกำไรไหมครับ
นาฬิกาสแลนกำไร
ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ
นะฮะอ่ะพร้อมนะ3 2 1ฮะ เฮ้ยปรบมือ ใช่ไหมฮะ ก็ต่อเมื่อคนอื่นบอก แล้วคุณรู้ได้ไงว่าคุณเป็นคนขี้อ้อน มีใครบอกไหมฮะ
ใช่ครับผมบอกครับผม
จริงเหรอขี้อ้อนจริงเหรอ มี SMS จากทางบ้านบอกว่าเวลาขี้อ้อนเป็นแบบไหนฮะอยากเห็นเหลือเกิน
เป็นไงอะฮะ มันต้องออกมาจากธรรมชาติครับผม
คุณแม่อยากเห็นไหม อยากเห็นเนาะ คุณพี่อยากเห็น
ยังไงดีฮะ
ถ้าผมเรียกว่าคุณแม่เมื่อไหร่ก็สะกิดนะว่าเป็นคุณพี่โอเคนะอ่ะอยากเห็นคุณพี่อยากเห็น
ถ้าปกติก็เชิญตรงนี้ครับผม ไม่ต้องทำร้ายขิงนะ <laughs> ถ้าอ้อนก็จะแบบว่า เสือก็จะซบไหล่ครับผมใช่
อ๋อ คุณแม่ยืดไหล่ฮะ
ขอสาธิตได้ไหมฮะ
เอาได้เลยคุณพี่ยืดไหล่คุณพี่ยืดไหล่
สาธิตได้ไหมฮะก็จะแบบว่า
เราสงสัยไหมว่าเวลาอ้อนๆยังไงเราสงสัยไหม อ๋อประมาณแบบนี้เนาะประมาณแบบนี้เนาะโอเค
นะครับ
นะครับเชิญประจำจุดได้เลยครับ
อันนี้ชนะแล้วเหรอครับ
ยังฮะ
อ๋อ
อันนี้คือเสมอ
ครับผม
และโดนจีบนะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับและตอนนี้ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย
ครับผม
เราจะไปรู้กันว่าคุณอินสารินจะเลือกเป็นจีบก่อนหรือโดนจีบ คุณพี่น่าเครียดแล้วนะคุณพี่รู้ตัวไหมฮะ ออกกล้องอยู่นะออกกล้องอยู่ยิ้มไว้ฮะ ยิ้มไว้นะฮะและ
ครับผม
เลือกเป็น จีบก่อนหรือโดนจีบ3 2 1จริงเหรอ ชอบจีบก่อนเนาะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม
ไม่แน่ใจ คุณพี่จะส่ง SMS อะไรมาถามไหมฮะ คุณจะถามให้ทันนะฮะ โอเคตอนนี้เราได้ผู้ชนะเรียบร้อย
ใช่ไหม ไม่พูดจาสักคำแล้วเธอก็ไป ยิ่งคิดแล้วมันใจหาย อยากให้กลับ มาใช้ เวลา พูดคำลา สักคำได้ไหม แล้วจะปล่อยให้เธอทิ้งกันง่ายได้ จากวันและคืนที่ผ่านมา หากมันอาจยืดเวลา ก่อนเธอจะทิ้งกันไปเหมือนคำลา ก็จะฝัน หากมันช่วยรั้งเธออยู่ สักแค่นาทีจะเจ็บช้ำสักเท่าไร ต้องทนต้องฝืนเท่าไร จะแลกเวลาครั้งสุดท้าย วันและคืนที่สร้างขึ้นมา ไม่มีค่า กับเธอใช่ไหม ไม่พูดจาสักคำแล้วเธอก็ไป ยิ่งคิดแล้วมันใจหาย อยากให้กลับ มาใช้ เวลา พูดคำลา สักคำได้ไหม แล้วจะปล่อยให้เธอ ทิ้งกันง่ายได้ จบวันและคืนที่ผ่านมา ทำไมเพลงรักเพลงซึ้งที่ฉันไม่เคยชอบฟัง พอได้ยินช่วงนี้ที่ไรฉันเพลอร้องตามทุกคำ ธรรมดาเที่ยงคืนปิดไฟรีบนอนให้พ้นคืนวัน แต่คืนนี้ฉันพยายามเท่าไรก็ทำไม่ได้ มันเหมือนไม่เป็นตัวเอง มันไม่ใช่ฉันเหตุผลมันเพราะอะไร ไม่รู้เหมือนกันแต่พอนึกย้อนดีๆที่ฉันเริ่มเป็นแบบนี้ มันเกี่ยวกันไหม ที่เธอได้เดินเข้ามา ที่เธอได้มาสบตา ตัวฉันจึงเป็นแบบนี้ มันเกี่ยวกันไหม เมื่อไรที่เธอนั้นยิ้มให้ฉันเหมือนโลกดูเปลี่ยนไปเหตุผลก็เพราะว่าเธอ ใช่หรือเปล่า ทำไมเวลามีใครเขาเล่าเรื่องเธอให้ฟัง ฉันสงสัยอยากรู้อยากถามมากกว่าเรื่องใดทุกครั้ง มันเหมือนไม่เป็นตัวเอง มันไม่ใช่ฉันเหตุผลมันเพราะอะไร ไม่รู้เหมือนกันแต่พอนึกย้อนดีๆที่ฉันเริ่มเป็นแบบนี้ มันเกี่ยวกัน ไหม ที่เธอได้เดินเข้ามา ที่เธอได้มาสบตา ตัวฉันถึงเป็นแบบนี้ มันเกี่ยวกันไหม เมื่อไรที่เธอนั้นยิ้มให้ฉันเหมือนโลกดูเปลี่ยนไปเหตุผลก็เพราะว่าเธอ ใช่หรือเปล่า มัน ที่เธอได้ มันเกี่ยวกันไหม เมื่อไรที่เธอนั้นยิ้มให้ฉันเหมือนโลกดูเปลี่ยนไปเหตุผลก็เพราะว่าเธอมันเกี่ยวกันไหม ที่เธอได้เดินเข้ามา ที่เธอได้มาสบตา ตัวฉันจึงเป็นแบบนี้ มันเกี่ยวกันไหม เมื่อไรที่เธอนั้นยิ้มให้ฉันเหมือนโลกดูเปลี่ยนไปเหตุผลก็เพราะว่าเธอ ใช่หรือเปล่า
เฮ้ย ร้องได้อ่ะอุ้ยจริงๆวันนี้ผมมีโปรเจกต์ใหม่อีกแล้วมาบอก
อ่า
อันนี้ผมแบบอันนี้ใหม่มากครับใหม่มาก
ตั้งแผงตรงนี้เลยครับตั้งแผงเลยมีอะไรบ้างฮะ
ก็ Holiday Pastry มีใครได้ไปหรือยังครับผม ใครไปแล้วบ้างครับโอ้โอเคใครยังไม่ได้ไปฮะ รีบไปนะครับช่วงนี้อากาศดีครับผม
อ๋อครับ
ก็ Holiday Pastry Flagship Store ครับก็ปีนี้เปิด flagship ใหญ่แหละที่โครงการ Hours ของผมเองครับผม
ครับ
ที่ตรงข้ามไอคอนสยามนะครับแล้วก็
ครับ
ปีหน้าก็จะมีสาขาอีก2สาขาครับผมแล้วก็
อ๋อ
ปีหน้าผม จะกลับมาเป็นนักแสดงแล้วครับ
จริงเหรอ
ครับผม
บอกได้ยังเรื่องอะไร
ผมจะคิดอยู่ว่าผมบอกได้แค่ไหนดีฮะ
อ่ะประมาณอักษรย่อ
อักษรย่อฮะ
อักษรย่อก็ได้อักษรย่อ เป็นรายการเนาะ
เอาเป็นว่าผมว่ามันน่าสนใจมากสำหรับผมนะฮะ
อักษรย่อ นั่นก็คือกขค
อะไรนะฮะ
เอกอาสว
อะไรนะฮะ
ตอนเรียนเป็นไง
ยังพูดอะไรมากไม่ได้ครับแต่ว่าแบบก็จะมีแบบโอ้เยอะอะ
จริงเหรอ
พูดไม่ได้เลยอะแต่ดีครับดีแน่นอน
บทประมาณไหนรู้กันแค่นี้กับคนที่ดูในไลฟ์
โรแมนติกครับ
จริงเหรอ
โรแมนติกนำเลยครับแล้วก็
แมนติกนำ
จะมีโอ้จับใจเลยเหรอจับใจเหรอแล้วก็อะไรนะฮะ แล้วก็จะมี ไปเมืองนอกด้วยครับ ใช่
มีคนถามว่าใครกำกับอันนี้บอกได้ไหมหรือยังไม่ได้
ยังพูดไม่ได้ครับ
ยังพูดไม่ได้
พูดไม่ได้ครับแต่ว่าผมว่าพอบอกมาแล้วว้าวแน่นอนนะ
เนาะ
น่าจะต้นปีหน้าครับที่ประกาศ
ต้นปีหน้าต้นปีหน้านะฮะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะฮะ
ฝากนะครับ
ฝากแต่อัพปรบมือ อ่ะเอาโปรเจกต์ที่บอกได้อีกบอกได้อีกมีอะไรไหม ตอนนี้คนจีนฝั่งทีมงานคือแปลจีนอยู่นะฮะ
หมูฮะ หมูกระทะครับ
หมูกระทะฮะ
หมูกระทะเฮครับ
ครับ
จริงๆต้องเปิดแล้วแต่ว่าก่อสร้างล่าช้าเล็กน้อยครับ
อ๋อ
ก็ เดือนหน้าครับเปิดแน่นอนครับผมเดือนหน้าครับ
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับคุณนายครับ โอเคครับผมเดือนหน้าครับเดือนหน้าก็เดี๋ยวเปิดเราเรียนเชิญทุกท่านครับผม
เดือนหน้าเนาะ ได้ครับมีอะไรอีกไหมฮะ
เรียนเชิญคุณด้วยนะ
ได้ครับด้วยความยินดีฮะ
มีอะไรอีกนะฮะ เฮคอลเลกชันใหม่ครับผม ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับรอบนี้เยอะด้วยครับมีหลายลายมีแบบคุณก็ใส่มาหนิเมื่อเช้า
ครับ อ๋อเหรอ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็ น่าจะออกอาทิตย์หน้าครับผม
ครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับรอบนี้น่ารักมากรอบนี้จะเป็นแบบ พาน้องหมีไปออกกำลังกายครับในเสื้อใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วผลงานมีอะไรไหมฮะมีอะไรไหม
คุณก็ผมก็ไล่อยู่
ไล่อยู่ใช่ไหม
อะไรนะ อะไรนะ
คือเรามาถึงเวลา ถึงที่แฟนคลับจำผลงานได้แล้วนะฮะในการช่วยกันขายก็คือเยอะมากเยอะมากเนาะ
กำไรครับ
กำไร
กำไรเฮ BKK ครับ
ครับ
ครับผม
เยอะแยะมากมายนะสามารถไปติดตามได้นะฮะอ่ะวันนี้
เยอะแยะมากมายครับ แล้วลูกค้าก็บอกว่าขยายร้านได้บอกเปิดเลย ใช่ที่แต่ว่าจริงๆแต่ว่าอย่างวันหนาวๆมันก็ดีแต่วันร้อนๆ อาจจะแบบ ว่า ได้
เอาแล้วเอาดีเอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ ครับ โอ้ ตายแล้ว บ๊ายบายสุดหล่อ สวดพรุ่งนี้ดีพี่เรื่องนะ คนเยอะขนาดนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบายเขาเห็นแล้วใช่ปะ
ใช่มัน